โอเค ไปเลย เปิดไม่รู้ตัว มา new icon เฮ้ย เดี๋ยวเราลองไปดูซิว่ามันมีอะไรบ้างกิจกรรมนี้ก็เล่นเหมือนเดิมกับทุกกิจกรรมนะ แต่ว่าผมชอบผมชอบพื้นหลังของกิจกรรมนี้มากเลยว่ะ มัน มันดูดีอ่ะ มันสวยครับผม แบบคนทำเอฟเฟกต์คนทำเอ่อ background นี่แบบ ใช้ได้ครับ ก็มีรางวัลผู้จัดการนะ ผู้จัดการก็มีอ่าแลกไปตามนี้แล้วก็ระดับสูงสุดเนี่ยจะได้ Elite Box นะครับผม ผมไม่รู้เหมือนกันว่ากิจกรรมนี้มันจะมันจะ work แค่ไหนนะ เพราะฉะนั้นอ่ารอบแรกลองไปสัก ห้าพัน ก่อนแล้วกันนะครับผม ห้าพัน ก่อน ลองเชิงดูก่อนนะครับ โอเค มา ได้มาสักประมาณกี่เหรียญวะเนี่ยห้าร้อยเหรียญ เอ๊ะเดี๋ยวห้าร้อยเหรียญนี่มัน อ่าอุ้ย เติม ห้าพัน ได้ Elite Box เลยเหรอ เออ โอ้โห แล้วของใน Elite Box แม่ง อ่า เฮ้ย มัน ผมว่าวันนี้แม่ง วันนี้น่าจะได้เฮอยู่นะ เออ
วันนี้น่าจะได้เฮอยู่นะ
คลิกเพื่อเปิด ต่อการเปิดหนึ่งอ๋อ โอเค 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 รูปแบบที่หนึ่งเนี่ย มัน เอ่อ เดี๋ยวขอดูความต่าง อู้ มันคัด มันคัดออกไปหลายเหมือนกันนะเนี่ย เราก็ เล่นรูปแบบที่สองกันตามสไตล์เราเลยดีกว่านะครับผม สองนี้เลือกอันไหนดี อ่ะ ให้คนดูเลือกแล้วกัน สวัสดีครับคุณที สวัสดีครับ เอาไอคอนปกติใช่ไหม ซ้ายอยากเห็นซีแมน โอเค งั้นเอาไอคอนปกติแล้วกันนะครับผม แต่ อย่าฝันเลยครับว่าซีแมนจะมา มันไม่มาหรอกครับ ไปรูปแบบที่สองนะครับผม เบาะเข้าให้ ได้ลูกบอลมาสิบหกนะ แล้วก็ อืม กิจกรรมนี้มันก็เป็นกิจกรรมลุ้นไอคอนนะเนาะ อย่างอื่นมันก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม ตอนนี้เราเหลือสามร้อยใช่ไหม เราก็กดไปอีก ทีนึง อ้าว อ๋อ ต้องใช้ลูกบอลให้หมดก่อนด้วย แม่ ทำไมมันไม่มีให้กดเป็นชุดๆวะ ทำไม ทำไมมันต้องให้กดทีละครั้งอ่ะ อ๋อ ไอ ไอ ไอบันไดอัปมงคลนี่อีกแล้ว ที่มันจะไต่ระดับไปเลเวลห้าแล้วได้ของดีใช่ไหม ออกอันสุดท้าย <laughs> เหมือนเดิมครับผม มา กดไปเลยแล้วกัน โอเค แม่งสิ่งที่เราต้องการ อุ้ย ออกที่สองว่ะ เฮ้ย เหมือนจะมานะเนี่ย เหมือนจะมานะ ยัง เฮ้ย โอ้ย ตกใจแม่ง เอ้ย เอา <laughs> เอา background มาหลอกกูอ่ะ ออกสุดท้ายอีกแล้ว โอเค เลเวลสี่ เออ ผมว่ากิจกรรมนี้แม่ง เฮ้ย เมื่อกี้ อ๋อ ห้าสิบเอ็ม กิจกรรมนี้ผมว่า เอ้ย ลุ้นไอคอนอิ่มอยู่เนี่ย ใช้ได้อยู่นะครับ เออ แจ็คพอต แจ็คพอตแตกง่ายขึ้นนะ โอเค เหลืออีกหนึ่ง คิดว่ามันจะมาไหม ผมว่าไม่หรอก อ่า โอเค ต้อง ต้องไปกดเล่นต่อครับ <laughs> มา หนึ่งร้อยครั้ง กดไม่ติดด้วย อย่างนี้ เฮ้ย มาสามเองเหรอ รอบแรกมาสิบหกนะเนี่ย รอบนี้มาสาม กูจะได้ไหมเนี่ยไอคอน เฮ้ย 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 มัน เอ๊ะ กู กูชักไม่ค่อย ไม่ค่อยแน่ใจแล้ว อ่า ปัง อ่า ปัง โอ้ เหลืออีกสองอ่ะแม่ง ได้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 อยู่แล้วได้อยู่แล้วแหละวันนี้นะโอเคเหลืออีกร้อยเหรียญนะครับผมอืมถ้าเล่นแบบนี้ ทีละสิบเหรอถ้าเล่นแบบนี้ทีละสิบกับเล่นรูปแบบหนึ่งทีเดียวโอ้แต่แม่งถ้าเล่นรูปแบบหนึ่งทีเดียวแล้วไอ้ไอ้ลูกบอลไม่ออกนี่กูกูร้อนอยู่นะ เราเราไปแบบนี้ดีกว่านะ โอเคบอลมาแล้วหนึ่งเราต้องการอีกแค่อีกแค่สองนะ ใช่ไหม ปึ๊บ อ่าออกอันสุดท้ายแม่งเอ้ยมามาอีกอันนึงไม่มาเว้ย โอเคมาแล้วเรียบร้อยได้แล้วนะครับผม ยอด อ่า โอเคตอนนี้เหลืออีกสี่สิบเหรียญอ่ะไป เลือกเป็นรอบนี้ลองเป็น forward midfield ดูอ่ะไป ได้มาสี่ อ่ะกูก็ <laughs> กูก็ลืมทุกทีโอเคแจ็คพอตแตกเร็วครับ อ่าชมไม่ได้อ่าแตกแล้วโอเค แล้วก็ อืมมันมันมันจะล่อดูทรงแล้วมันน่าจะล่อให้กูเติมเพิ่มแล้วเนี่ย โอเคได้มาอีกสามนะครับผม ปึ๊บยังปึ๊บเออแตกเลยเว้ย คือถ้าเราผ่านเลเวลสี่ไปได้เลเวลห้ามันก็มันก็มีมันก็มีหลายวงอยู่ดีใช่ไหมเพราะฉะนั้น รอบสองแล้วกันรอบสองเราค่อยมาดูอีกรอบแล้วกันนะไปดูก่อนว่าผลประกอบการมันโอเคหรือเปล่านะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยกล้าทุ่มหมดหน้าตักแล้ว <laughs> เกลือขึ้นตาก็ตอนนี้น้ำตาไหลทุกวันครับตัวนี้
วันนี้น่าจะได้เฮอยู่นะ
โอเคน่าจะหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเปิดของในเกมเลยอ่ะเดี๋ยวรับของรางวัลในนี้ก่อน โอเคเราไปเปิดของรางวัลในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม ตอนนี้เงินในเกมผมมีอยู่ เก้าพันสี่ร้อย เอ็ม นะครับผมเราก็ตามธรรมเนียมครับไปเปิดการ์ด บี พี ก่อนนะครับว่าจาก เก้าพันสี่ร้อย เนี่ยตีไปหมื่นเลยก็ได้จะได้กลมๆนะครับผมเราจะมีเท่าไหร่นะครับ
อ่ะไหนดูซิอืมตอนนี้อู้หมื่นเก้าแล้วนะเผื่อแป๊บเดียวจะสองหมื่นแล้วนะครับอือ
โอ้สองหมื่นสามพันแล้วเนี่ย หลังจากเปิดแพ็คเงินหมดแล้วนะครับผมได้เงินมา สองหมื่นสามพัน เอ็ม นะ มันก็ ก็โอเคนะคือการ์ดไอคอนเราก็ได้เยอะแล้วใช่ไหมนี่ได้เงินเยอะอีกผมว่าผมว่าคุ้มครับกิจกรรมนี้คุ้มหน้าครับหน้ากับการลงทุนอยู่ครับผม ขอส่องกาก้าสิ อู้กาก้าแสนแปดหมื่นสองพันล้านเลยเหรอ โอ้โหแม่เจ้า กาก้า กาก้าวิเอล่าโลลองบอง บองตัวนี้เป็นเป็น ซี บี อ๋อนึกว่าเป็น ซี ดี เอ็ม ถ้าเป็น ซี ดี เอ็ม นี่โหดเลยเนี่ย โอกาสได้ New Icon มัน เอางี้ดีกว่าเอาใครก็ได้อย่าไปหวังเยอะเลยเอาใครก็ได้ที่เป็น New Icon แล้วกันนะครับผม โอเค อันดับแรกเราไปลุ้นไอ้กล่องบ้านั่นก่อนดีกว่านะครับผมแหมไอ้เราก็นึกว่าจะใจดีนะนึกว่าจะใจดีให้มาหมดกล่องนะครับผมว่าแต่มันอยู่ไหนวะเนี่ยเจอแล้ว Elite Box ไปครับ หนึ่งกล่อง คือมัน ที ที บวกแปด ซี แอล ซี บวกแปด ที่หืมกูว่ากูได้ ที ซี บวกแปดแน่ๆเลยเนี่ย คือผมผมขอไอคอนแล้วกัน หรือไม่ก็ฮอตบวกเจ็ดนะครับผม ผมว่าใบอื่นมันไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ ไปครับ ไหนๆมึงก็มาแล้วอะ ไปคนแรกเลยครับ ที บี นะครับผม ต้องคัดไหม ผมไม่ต้องคัดหรอกมั้ง เพราะว่า โอ้โห ดู stat แต่ละคนดิ มัน ถ้าถ้าฮอตบวกเจ็ดนะมึงเอ้ย ไปไปไปครับ อืม โอ้โห ประตู ชิบหาย โอเดกีอา โอเค บวกแปดเราก็ไม่ได้อะไรนะ เรามาเปิดการ์ดโลไนคอนแล้วกัน เปิดเรียกแขกซะหน่อยนะครับผม ไหนดูซิ ดวงวันนี้เราจะเป็นประมาณไหน โอ้ ผิวสีมาเลยเว้ย อังกฤษ โอ้ new icon นะเนี่ย แม่โซแคมเบลนะครับ โอ้ ได้ริวาโดมาด้วย อื้อหือ ใบต่อไปลองฮอตแล้วกัน ฮอตดับห้าสิบนะครับผม คือเดี๋ยวนี้เปิดการ์ดธรรมดาไม่ค่อยไม่ค่อยตื่นเต้นแล้วนะ ถ้ามันไม่มีบวกไม่มีอะไรเนี่ยไม่ค่อยตื่นเต้นแล้ว มา อิตาลี โอ้โห กูบาเลซี่อ่ะ รู้ชะตาเลยครับอิตาลีมาเนี่ย โอเค บี แอล อี ดับห้าสิบ ไปเลย อย่างที่ทราบนะครับ ไอ้พวก ไอ้พวกนี้นี่คือ ความตื่นเต้น ระดับความตื่นเต้นมันต่ำครับผม วิ่งมา เบอร์สาม โอ้โห อิตาลีแล้ว แก้มป่องๆแบบนี้ ใครวะเนี่ย เวลติ โอ้ แม่ อ่ะ เปิด วี ที อาร์ ซะหน่อย ถ้าสลาตันมึงมาคลิปนี้นะ กูจะโกรธให้ กูจะกดโกรธให้ <laughs> กูเล่นไปแทบตายนะ เสือกมากิจกรรมนี้นะครับผม โอเค เอส ที ไมเคิลโอเว่นบวกห้า หกร้อยสามสิบหก เอ็ม นะครับผม ยังวะ อันนี้น่าจะกากครับผม เปิดเปิดไปเลยนะ อืม คุ้มไหม ตอนนี้เริ่ม เริ่ม เริ่มไม่คุ้มแล้วครับ <laughs> ตอนแรกเหมือนจะคุ้ม ตอนนี้เริ่มรู้สึกทำแม่งทำแม่งเลยครับ ลูคัส โพโดสกี้ อ่า ปีม็อกนะครับ ดาวห้าสิบ อ่ะ ไป ไหนดูซิ จะ อุ้ย มี stat ร้อยเยอะอยู่นะ แต่ว่าไม่ ไม่น่าจะมีอะไรมากครับ แต่ว่าเมื่อกี้เหมือนเห็นคน คนรูป รูปเป็นขาวดำ มันมี เขาเรียกว่าอะไรวะ เนี่ยแบบเนี้ย อ๋อ มัน อันนี้ค่อยน่าสนใจหน่อย วี ที อาร์ ดามห้าสิบ การันตีบวกห้านะครับผม อืม อืม ไป กูเปิดไปเยอะละใบนี้นะ ถ้าสลาตันไม่ออกมันก็ไม่มีความหมายครับ เบอร์สองด้วย โอ้โห ใครวะเนี่ย อุรุกวัย โกดิน คางแบบนี้ เท่าไหร่ สามพันสามร้อย เอ็ม นะครับผม กินตุๆแล้ว ไปต่อเลยกัน เดี๋ยวจะตัดคลิปไม่ทัน <laughs> ใบนี้เป็น multi-class โอ้โห แต่แม่งคละมาอีก ไปไปเลย วี ที อาร์ มาให้ชื่นใจหน่อย โอเคสวย วิ่งช้าจังวะ ต้องอ้วนมากแน่ๆเลย เยอรมัน โอ้โห บัวเต็ง ตัวแบบอวบมากครับ น่าจะ อุ้ย น่าจะใช้ดีนะ อุ้ย หมื่น เอ็ม จ่ายแล้ว จ่ายแล้ว ตัวนี้แม่งต้อง แม่งต้องมีราคาครับผมว่า เคยเปิดได้แล้วใช่ไหม แต่ตอนนั้นได้ น่าจะได้บวกหนึ่งใช่ไหม อีกใบหนึ่งเป็น วี ที อาร์ ดับร้อยบวกห้านะครับ ไป ยังแอบหวังว่าสลาตันจะออกอยู่นะ แต่มันก็ ตกใจหมด มึงช่วยถอดรองเท้าสีฟ้ากันได้ไหมเนี่ย โอ้โห กิฟฟี่ซิกูซัน ล่าสุดฟอร์มเหี้ยมาก multi-class อ่ะ อันนี้การันตี แปดสิบห้า น้อยหน่อยแต่ว่า มันก็ยังพอมีลุ้นครับ เดินไหม อ่ะ กูว่าแล้ว รู้สึกตังหงิดตังหงิดแล้ว เดินจริงครับ อารอนแรมซี่นะ โอ้โห อันนี้ rate สูงนะ เก้าสิบสี่ การันตีบวกห้าด้วยนะครับ อยู่ อยู่ที่ว่าจะเปิดได้ เอ่อ การ์ดปีอะไรนะครับผม โอเค ใบต่อไปเป็นการันตีบวกห้านะ overall เก้าสิบสองบวก เก้าสิบสองบวก เก้าสิบสองบวกอะไรล่ะ โอ้โห วิ่งมา เบอร์สิบ สเปน โอ้โห ไปอีกใบหนึ่งนะครับผม คะ คะซะเยอะเลยพ่อคุณ โอ้โห สามถึงห้า แอล เอช ใส่ข้อมือสีน้ำโอ้เปอร์ตีเหรอ บวกเท่าไหร่ บวกสี่ อืม เอานี้สักทีหนึ่งแล้วกัน ก่อนจะไปเปิดไอคอนนะครับผม เป็นการชิมลางนะครับว่าวันนี้จะได้เฮหรือเปล่านะครับ โอ้โห เบลเยียม แวนดองแกนนะครับผม เท่าไหร่ สามร้อยเอ็ม อืม โอ้โห หมื่น เอ็ม จะมาทีเดียวเองเหรอวะ ไอคอนขอหมื่น เอ็ม แล้วกันนะ ขอ ขอ new icon เออ ขอ new icon แล้วกัน ตอนนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้ว เหลือเก้าชิ้น อ่ะ อันนี้ อันนี้อีกสักหน่อย เหลือเก้าชิ้นนะครับ มันจะได้หมดไปนะครับชุดนี้ วิ่งมา เบอร์เก้า อาเจน โอ้โห คราวโดกแบบนี้ โลเปส พัน ก็ยังพัน เอ็ม นะครับผม มา มาเลยครับทุกคน พร้อมรับทุกคำอวยพรครับ เมกาหวังหีชาน โอเค โอ้โห รักกูเหลือเกินแต่ละคน โอเค ไปเลย เปิดไม่รู้ตัว มา new icon เฮ้ย ไม่นะ โอ้โหเยี่ยม โอ้ทำไม ทำไม จาน โอ้ย รักกูเหลือเกิน
วันนี้น่าจะได้เฮอยู่นะ เออ โอ้โห
ขอ ขอหยาบมากๆหน่อยนะครับผม ข่วยเอ้ย <laughs> คือคลิปก่อนหน้านี้เขาเป็นระดับอะไรนะ ระดับพระอาจารย์ของเราเลยใช่ไหมโอ้โห แปะรูปไว้ที่ไหนนี่เฮงตลอด ตีบวกก็ติดนะ ตีฟันได้ก็ติด เปิดได้ โอ้โห แล้วหลังๆมาเปิดได้โซชาบ่อยมาก แล้วช่วงนี้ฟุตบอลจริงกระแสโซชาแม่งก็อย่างแรงนะ คือ คือกูยังหลอนไม่พอเหรอหรือไงนะตัวนี้กูดูแมนยูในลูปโซชาไม่พอ กูมา มาอยู่ในเกมกูยังเจอโซชาอีกเหรอ โอ้โห